คำทักทายภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างและใช้ต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนไอเองค่ะจากช่องเรียนเหอะอยากสอนค่ะไอจะมาสอนภาษาอังกฤษแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้นะคะ วันนี้เราจะมาดูคำทักทายภาษาอังกฤษกันนะคะคำทักทายที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนกลางวัน และก็ Good evening สวัสดีตอนเย็นค่ะคำนี้อ่านว่า evening ไม่ใช่ evening นะคะเวลาเขียนคำว่า morning afternoon แล้วก็ evening ให้เราเขียนเป็นตัวเล็กนะคะ นอกจากในอีเมลนะคะ สามารถขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ได้ค่ะ ช่วงเวลาในการใช้ สาม คำนี้นะคะ Good morning ใช้ตั้งแต่ตีห้าถึงก่อนเที่ยงค่ะ Good afternoon ใช้ตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงก่อนหกโมงเย็นค่ะ Good evening ใช้ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงก่อนตีห้านั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า good night ไม่ได้เป็นคำทักทายนะคะ แต่เป็นการบอกลาตอนกลางคืนค่ะ แปลว่าราตรีสวัสดิ์นั่นเองค่ะ คำที่สามารถมาแทนคำพวกนี้ได้นะคะ ก็คือ hello แล้วก็ hi นั่นเองนะคะ เราสามารถเติมคำว่า there เข้าไปเพื่อเพิ่มความเป็นมิตรก็ได้นะคะ เช่น hello there หรือว่า hi there นั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า hey ให้ใช้กับคนที่เรารู้จักแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปพูดว่า hey กับคนที่เขายังไม่เคยรู้จักเราเนี่ย อาจจะทำให้เขางงได้ว่า เอ๊ะ เคยเจอกันหรือเปล่า หรือว่ารู้จักกันหรือเปล่านั่นเองค่ะ และถ้าหากว่าเราเพิ่งรู้จักใครนะคะ เราสามารถใช้คำว่า nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักกันไปแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย สามารถใช้คำว่า nice to see you ดีใจที่ได้เจอกันอีกค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยคที่ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ได้แก่ how are you how are you doing how are you feeling how's it going และก็ how's everything นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสบายดีนะคะ เราก็สามารถตอบได้ว่า good ตอบสั้นๆแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่ามาจากประโยคเต็มก็คือ I'm good หรือถ้าเกิดแค่โอเคก็ตอบว่า I'm okay หรือ I'm doing well it's going well หรือ everything's good ก็คือทุกอย่างโอเคดีนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตอบแค่แบบว่าเฮ้ยก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคะ ก็เป็นคำว่า not bad ส่วนถ้าเกิดว่าเราไม่สบายนะคะ เราก็จะตอบไปว่า not well หรือว่า I don't feel well นั่นเองค่ะ มีอีกประโยคนึงนะคะที่อยากให้ทุกคนระวังมากๆเลยนะคะ ก็คือประโยคที่ว่า I've been better ไอเจอในหนังหลายเรื่องเลยนะคะ ที่แปลประโยคนี้ผิดค่ะ I've been better หรือว่าย่อเป็น been better ไม่ได้แปลว่าดีขึ้นแล้วนะคะ แต่แปลว่าไม่ดีเลย เคยดีกว่านี้นั่นเองค่ะ ส่วนการทักทายที่หลายๆ คนรู้จักกันนะคะ What's up นะคะ แปลเหมือนกับ What's new นะคะ นั่นก็คือการถามว่ามีอะไรใหม่ๆ อัปเดตบ้างหรือเปล่านั่นเองค่ะ คำตอบของคำถามนี้นะคะ ก็ตอบสั้นๆ ง่ายๆ ได้เลยค่ะว่า nothing much หรือว่า not much นั่นเองนะคะ หรือถ้าเราอยากจะอัปเดตชีวิตเรานะคะ เช่น I just bought a car ฉันเพิ่งจะซื้อรถใหม่มาคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเล่าให้เขาฟังได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้อายกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
How do you say hello in English? เวลาที่เราเจอใครเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะทักทายเขาว่า hello หรือเราอาจจะใช้ว่า hi hey เป็นการเรียกทักทายก็ได้นะครับ อันนี้นี่จะไม่ค่อยเป็นทางการนะ ต่อมาก็คือ What's up? What's up? How's it going? How's it going? พวกนี้จะเป็นการถามว่าเป็นยังไงบ้าง ประมาณนี้นะครับ ประโยคที่สี่ต่อเลย How have you been? How have you been? What's new? What's new? What's going on? What's going on? How are things? How are things? หรือถ้าจะถามว่าวันนี้เป็นยังไง ก็ถามได้ว่า How's your day? How's your day? หรือ How's your day going? How's your day going?
หรือถ้าจะบอกว่า ดีจังที่เจอ Good to see you. Good to see you. แล้วถ้าจะทักทายแบบเป็นทางการขึ้นมาหน่อย ก็อันนี้เลยครับ คุ้นกันดี Good ตามด้วยช่วงเวลาต่างๆที่เราเจอ Good morning อันนี้จะใช้สำหรับตอนเช้า ก่อนเที่ยงนะครับ Good morning ต่อมา Good afternoon จะใช้ตั้งแต่เที่ยงจนถึงช่วงเย็นๆ ห้าถึงหกโมงเย็นนะครับ Good afternoon และถ้าเป็นหลังจากหกโมงเย็น เราก็จะใช้ว่า Good evening. Good evening. ประโยคที่ สิบสอง How are you? How are you? ประโยคนี้ก็ค่อนข้างคุ้นนะครับ แต่ถ้าอยากจะลองพูดให้ยาวกว่านั้นอีกสักนิดนึง ก็ลองพูดว่า How are you doing? How are you doing? ประโยคที่ สิบสี่ Nice to meet you. Nice to meet you. หรือ It's nice to meet you. It's nice to meet you ก็ได้เหมือนกันครับ หรือจะบอกว่าฉันรู้สึกเป็นปลื้มจังเลยนะ ที่ได้เจอคุณ I'm pleased to meet you. I'm pleased to meet you. หรือ It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you. I'm glad to see you. I'm glad to see you. ต่อมาจะเป็นประโยคสำหรับทักทายคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะครับ ประโยคที่ สิบเก้า Long time no see. Long time no see. ไม่เจอกันนานเลยนะ หรือ It's been a while. It's been a while. It's been a long time. It's been a long time. It's been such a long time. It's been such a long time. หรือ It's been too long. It's been too long. และถ้าอยากจะบอกว่า ดีใจมากเลยนะเนี่ยที่ได้เจอกันอีก I'm so happy to see you again. I'm so happy to see you again. หรือถ้าอยากจะใส่ความดีใจเพิ่มเข้าไปกว่านั้นอีกก็ลองประโยคนี้ครับ Wow, it's so good to see you again. Wow, it's so good to see you again. และนอกจากประโยคที่ทักทายแล้ว เราก็มารู้ประโยคสำหรับตอบคำทักทายกันอีกสักนิดนึงนะครับ ยี่สิบหก เราตอบว่า I'm doing very well, thank you, and you? ก็หมายถึงว่า เออ ฉันก็ดีมากเลยแหละ ขอบคุณ แล้วเธอล่ะ หรือถ้าอยากจะพูดสั้นๆหน่อย ก็คือ Great, thanks, how are you?
Great, thanks. How are you? และถ้าสั้นกว่านั้นล่ะครับ Not bad. You? Not bad. You? ก็หมายถึงไม่เลวนะ แล้วคุณล่ะ แล้วถ้าอยากจะบอกว่ามันดีสุดๆไปเลยล่ะ Couldn't be better. How about you? Couldn't be better. How about you? และปิดท้ายกันด้วยประโยคที่ สามสิบ Wonderful. Thank you. Wonderful. Thank you. เยี่ยมไปเลยล่ะ ขอบคุณนะ ถ้าต้องการฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษยังมีให้ฝึกอีกเพียบ เข้าไปที่ช่อง YouTube ต้นอมร และสามารถเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ฟรีได้ทุกระดับที่เว็บไซต์ต้นอมร ดอท คอม.